วันที่ 11 กรกฎาคม 2552 ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมสินค้าการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยตัวแทนจากองค์กรต่างๆบนเกาะสมุย ได้ร่วมกันแถลงข่าวโครงการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ที่พักนักท่องเที่ยว กลุ่มตลาดคุณภาพสูง รวมทั้งเปิดตัวหนังสือ Thailand Pool Villa 2009-2010 ณ โรงแรม Melati Beach Resort and Spa เกาะสมุย กิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่ที่พักประเภทพูลวิลล่าและกิจกรรมสปาที่กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวคู่รัก
โรงแรมของเกาะสมุยเองเนี่ยมีมาตรฐาน
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมาฮันนีมูนในภาคใต้ของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น
ที่ ดีมากนะครับ สามารถเลือกได้อย่างเช่นพูลวิลล่าเนี่ยถือว่าเป็นระดับโลก
ในขณะเดียวกันเนี่ยสมุยก็ยังเป็นหนึ่งเดียวนะคะของโลกนะคะเรากำลังจะมี Green Spa ซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมการไปพอสมควรทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากทางท่าน ดร.จิรพลสินธุนาวา ซึ่ง Green Spa ในที่นี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ย concern กับในส่วนของ Green Island
สำหรับหนังสือ Thailand Pool Villa 2009-2010 เป็นหนังสือที่รวบรวมที่พักแบบพูลวิลล่าที่มีคุณภาพ และได้รับมาตรฐานด้านบริการระดับ 5 ดาว ซึ่งททท.จะจัดส่งหนังสือดังกล่าวไปยังสำนักงานททท.ต่างประเทศ 22 แห่งทั่วโลก และแจกจ่ายให้กับบริษัทนำเที่ยว เพื่อเป็นข้อมูลในการส่งเสริมการตลาดไปยังกลุ่มเป้าหมายต่อไป
ค่ะสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยนะคะที่ทำโครงการเกี่ยวกับ สินค้าทางการท่องเที่ยวที่ถือว่า เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่สนใจในที่เป็นคุณภาพ เป็นความเป็นหรูหราสะดวกสบาย เรามีพูลวิลล่าในสมุยเนี่ยถึงประมาณ 23 แห่งด้วยกัน และมีห้องที่เป็นพูลวิลล่าเนี่ยอยู่ถึงกึ่งหนึ่งของพูลวิลล่าทั้งหมดที่มีอยู่คือประมาณ 1,500 กว่าห้อง เพียงดูจากในหนังสือที่เขียนว่า Thailand Pool Villa นะคะปี 2009 ถึงปี 2010 รายละเอียดจะมีทั้งหมดอยู่ในนี้ โครงการวันนี้เราหวังว่าคนไทยทั่วๆไปและชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในเมืองไทยจะช่วยกันนะคะ ที่จะชักชวนกันให้เดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยของเรา ช่วยเศรษฐกิจของชาติ และก็ช่วยทำให้คนไทยของเราเนี่ยขณะนี้แรงงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจะสามารถอยู่ได้ค่ะ
นั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเล แม่น้ำดูงามจับตา